เอาต่อไปนะครับ เพื่อนๆเราก็จะมาสาธิต การดำนานะครับ ทีนี้ เรา ลงน้ำได้ไม่นานนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าจะเป็นเล็บกบนิดนึง นี่ฮะ แล้วก็ขยายก้าก่อนนี่ครับ จับกอดถอดเสียบครับดำนานี่ครับ จับแล้วก็กอดถอดแล้วก็เสียบเลย นี่ครับ เราเป็นการสาธิตนะครับเราอยากให้เพื่อนๆมา ทดลองทำดูครับ อาชีพชาวนาครับ นี่ครับ จับมาแล้วก็ทำให้นี่ แล้วก็เอานี่นะจิ้มลง นี่ครับ เรายังไม่ใส่เยอะนะครับ ใส่ประมาณสามสี่ต้นก็พอนะครับ เพราะกล้าต้นต้นกล้าต้นหนึ่งสามารถแตกกอได้ประมาณสามสิบสามต้นนะครับ จากการอบรมโคกหนองนา
แป้งคือว่าสิไปเอาของมาส่งค่ะ
ต้นหนึ่งสามารถแตกกอได้สามสิบนะครับ เราไม่ต้องใส่เยอะ นี่ครับ แล้วก็จิ้มจิ้มลงไปครับ จิ้มไม่ต้องลงลึกนะครับ เพราะว่า ต้นไม้นะครับ ต้นกล้าเนี่ย ถ้าลงลึกเขาจะรากเขาจะไปได้ช้า นะครับ เราดำให้ สับวางนะครับ นะครับ เป็นการดำนาสับวางนะครับ อย่างนี้ ดำแบบโบราณครับ นี่ฮะ ให้เพื่อนๆมาลองดูครับ ลองทั้งวันนะครับ ตากแดดตากฝน จะได้รู้ว่ารสชาติของชาวนาฮะ การปวดหลังปวดเอวเนี่ย แต่เรา เราจะไม่ขายเป็นข้าวเปลือกนะครับ นาตรงนี้เราจะขายเป็นข้าวสารอย่างเดียว เพราะว่า เราจะให้คนที่กินข้าวปลอดภัยนะครับ ใครที่อยากกินข้าวปลอดภัยนะครับ สั่งจองได้เลยนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ โอ้กล้ามัดหนึ่งได้เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย อ้าว ไม่มีทีมงานมาลงแขกเลยครับเนี่ย ไม่อยากเข้ากล้อง แต่มีผู้ช่วยครับ ผู้ช่วยเขาได้แชมป์นะครับ ในหมู่บ้านนี้ ลงแข่ง ดำนาเร็วครับ พี่ชายผมเองครับ ที่เขาได้แชมป์ น่าจะจังหวัดหรือเปล่า ไวกับผมอีกนะ
มันส่งไม่ได้นี่
ไม่ต้องดำถี่มากครับดำนานา ต้นปีขนาดนี้ แล้วก็นาดำง่ายครับ นาดินเหนียวครับ
กว้างเนาะ
โอ้ กล้องไปไกลละ ปิดให้ก่อน ไม่ไม่ต้องปิดก็ได้เดี๋ยวตัดต่อ อ้าวใครจะมาลงแขกครับวันนี้ เรายังใช้วิธีลงแขกนะครับ แบบดั้งเดิม ลงแขกเฉพาะญาติพี่น้องก็
แต่ก็แล้วแล้วต้น แล้วก็พูดแล้วก็ปั้นเลยบ่
เราต้องใส่ถุงมือข้างหนึ่งนะเพราะว่ามันจะส่วนมากมันจะบาดมือ โอ้ นี่ไม่ใช่มืออาชีพนะครับ เดี๋ยวจะให้แชมป์มาทด แชมป์ดำนาของจังหวัดนะครับมาดำให้ดู จริงมันต้องไลฟ์สดเลย จะดีกว่า ดูครับก้านหนึ่งมัดใช้เวลากี่นาที พูดการได้หลายที
ปั๊บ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  คู่คู่
อ่ะมาดูกันครับว่าใช้เวลากี่นาที หนึ่งมัด
แม่ผู้ปลาผู้ ปลา ผู้ เขารถใส่ใจเห็นอยู่ใส่ คุณ ผู้ เอาวัดปลา โอ้
ใช้เวลาห้านาที